กันต่อสิครับผมทุกคนอืมปุ่มนี้น่าสงสัยเหมือนเดิมครับไม่ใช่ปุ่มแต่เป็นกระเป๋าอะนะอ๋อพอจะรู้แล้วโอ้โห พอจะรู้แล้วล่ะถ้าพี่หยิบขึ้นมานะถ้าพี่เก็บขึ้นมาก็ วิ่ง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 เออเออก้อนหินมันตามพี่โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้มีไฟไหม้ด้วยโอ้โหโอ้ วันนี้มันโหดกว่าในคลิปอีกนี่ว่าโอ้โอ้โหโอ้ god โอ้ god โอเคเราน่าจะรอดแล้วนะเราน่าจะรอดโอเค โอเคเราต้องไปต่อนะอันนี้คือด่านที่สี่แล้วทุกคนโหพี่อยู่ในลูกกลมกิ้งลูกกลมกิ้งเหมือนเกมแฮมสเตอร์บอลเนี่ยผมมันจะยากแค่ไหนพี่ต้องผ่านไปให้ได้ต้องกระโดดนะต้องกระโดดต้องกระโดดเออ ค่อยๆนะค่อยๆนะอืมถ้าพลาดนี่คือตกนะนะทะเลสาบข้างล่างนี้โหเราต้องกระโดดสอง step นะตรงนี้หนึ่งครับผมแล้วก็สองโอ